สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กและท่านผู้ปกครองอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ยังมาพบเจอกับครูพลอยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้กับครูพลอยในหน่วยของ นานาวัตถุนะคะ เด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งไม่มีชีวิต หมายถึงอะไรนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตหมายถึงนะคะ เขาไม่สามารถที่จะ เจริญเติบโตได้ ไม่สามารถกินอาหารได้นะคะ ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ ลักษณะเด่นๆของสิ่งไม่มีชีวิตก็คือนะคะ แข็งแรง ทนทานนะคะ แล้วก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันไปเลย มีหลากหลายรูปแบบมากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ แหล่งที่มาของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยเขามีกำเนิดมาจากไหน มาจากอะไรทำไมถึงเรียกว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ เด็กๆมาดูเลยค่ะ ประเภทแรกนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ได้แก่ ภูเขา ทะเล แม่น้ำ หิน ดิน ประเภทที่2นะคะ ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ได้แก่ รถ เรือ สะพาน โต๊ะ เก้าอี้นะคะ และเสื้อผ้าหรือของเล่นต่างๆนะคะ มาดูความสัมพันธ์นะคะของสิ่งไม่มีชีวิตกับตัวเรานะคะ ตัวเราก็คือมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมลูกครูพลอยกำลังจะพาเด็กๆนะคะ มาดูความสัมพันธ์ของ สิ่งไม่มีชีวิตกับตัวเราหรือตัวมนุษย์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆมาดูประโยชน์ก่อนนะคะ อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้นะคะ โต๊ะก็เอาไว้วางของเก้าอี้ก็เอาไว้นั่งรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานนะคะ รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ รถเมล์รถบัสนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะว่าเราจะนั่งรถนะคะแบบไหนนะเพื่อที่จะให้ตัวเรานะคะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ และ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆคะเป็นอาหารของเรานะคะ เป็นอาหารของมนุษย์นะคะ อย่างเช่นสัตว์พืชผักผลไม้ต่างๆ ก็เป็นอาหารของเรานั่นเองนะคะ มาดูโทษนะคะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไร เกี่ยวข้องกับตัวเด็กๆอย่างไร เกี่ยวข้องกับครูพลอยอย่างไรนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คืออันตรายจากสัตว์มีพิษต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แมลงมีพิษอย่างเช่นแมลงป่องนะคะ ก็เวลาต่อยเนี่ยก็จะทำให้เด็ก เจ็บนะคะ แล้วก็บวมบริเวณตรงที่ต่อยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแพ้หนักมีอาการบวมคันถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ อาจจะเป็นตัวผึ้งนะคะ ตัวผึ้งตัวนี้ก็เป็นสัตว์ที่อันตรายเช่นกัน เวลามันต่อยก็ บวมแล้วก็มีบาดแผลเช่นกันนะคะ นี่คืออันตรายจากสัตว์เล็กๆนะคะ หรือสัตว์ชนิดอื่นที่เรานะคะยังไม่รู้จักเขายังไม่คุ้นเคยนะคะ ก็เด็กๆก็ป้องกันตัวเองนะลูกนะก็คือไม่เข้าใกล้นะคะ เว้นระยะห่างไว้นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์นั่นเองนะคะ และนอกจากอันตรายจากสัตว์แล้วมีอะไรอีกนะคะ นอกจากอันตรายจากสัตว์แล้วนะคะ ก็เป็นอันตรายจากภัยธรรมชาตินะคะ ภัยธรรมชาติที่ครูพลอยพูดถึงเนี่ยก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลย อย่างเช่น สึนามินะคะ แผ่นดินไหวนะคะ หรือพายุที่แรงมากๆนะคะ อาจจะทำให้อันตรายได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนะคะ หลังจากที่เรียนรู้นะคะ ในหน่วยของนานาวัตถุแล้วนะคะ ก็วันนี้เราพลอยก็มีใบงานนะคะ ให้เด็กทำทั้งหมด2ใบงานนะลูกนะ นะคะ ใบงานของครูพลอยให้เด็กทำก็คือ นี่คือใบงานแรกนะคะ ใบงานที่1นะลูกนะ ใบงานที่1นะคะครูพลอยจะให้เด็กนะคะ ระบายสีนะคะ เด็กๆดูคำชี้แจงของครูพลอยดีๆนะคะครูพลอยบอกว่าให้เด็กนะคะ ระบายสีนะคะ รูปภาพนะคะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะลูกนะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะพลอยจะทดสอบเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆสามารถที่จะแยกออกหรือเปล่าว่า สิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ และใบงานที่2นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าใบงานของครูพลอยเนี่ยก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆทั้งหมด4ช่องใช่ไหมลูก ครูพลอยนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ วาดรูปนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ทั้งหมด2รูปภาพนะคะ และวาดรูปสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ2รูปภาพเช่นกันนะคะ นี่คือใบงานที่2นะลูกนะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะครูพลอยจะให้เด็กนะคะ ปั้นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ให้ครูพลอยทั้งหมด3อย่างนะคะ และนี่คือกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ของหน่วยนานาวัตถุนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูพลอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกับครูพลอยนะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย